สวัสดีครับทุกคนผมพันจากช่อง BH SPIN นะครับวันนี้ผมมาแนะนำโยโย่ตัวหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังมองหาโยโย่โลหะไปเล่นอยู่นะครับก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยตัวนี้นะครับราคาไม่สูงมากนะครับราคาเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นที่เห็นตรงนี้เลยนั่นก็คือรุ่น Yoyo Destroyer Light นะครับตัวเนี้ยเคยทำเป็นตัว Destroyer ธรรมดามาแล้ว แต่ตัวนี้เขาทำเป็นตัว Light ซึ่งถูกลงนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยเป็น mono metal นะครับ ขอบเนี่ยเป็น H profile นะ เป็นทรง Butterfly H profile นะครับผมแบบนี้เลย ตัวอลูมิเนียมเนี่ยเป็นเกรด หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับผม อ่ะ ตอนนี้เนี่ยผมเหลืออยู่แค่ สอง สี เอาเป็นว่าใครสนใจนะ ผมเหลือ สอง สีนี้เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะจ๊ะ นี่เลยเป็นสี splash แบบนี้ บางคนถ้าชอบสี splash บอกเลยว่าสีนี้ถูกใจมากๆเลยนะ บางคนกังวลบอกว่าเอ้ยซื้อสี splash ไปมันดูเละๆไม่สวยอะไรอย่างนี้ แต่บอกเลยว่าเวลามันหมุนน่ะ มันจะเหมือนสีผสมกันทุกคน พอมันเป็นสี splash ใช่ไหมเวลามันหมุนมันมันไม่ได้เห็นเป็นสีนี้นะ มันจะเป็นสีพวกนี้ผสมกันนะครับผม ก็ถือว่าสวยมากๆอย่างอย่างสีน้ำเงินกับสีดำเนี่ย สีที่มันหมุนออกมาเนี่ยมันจะออกเป็นแบบ เหมือนน้ำเงินผสมกับแดงมันออกเป็นแบบม่วงๆหน่อยม่วงๆเทาๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่ะอันนี้เป็นอีกลูกหนึ่งที่เหลือ ตอนนี้ผมเหลือแค่สองลูกสุดท้ายใครสนใจนะรีบติดต่อที่ร้านของเรามาเลย ร้านเรานะครับมีตัวจริงให้ดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกสเปคเจ้าตัวนี้ก่อนเผื่อใครสนใจนะ ตัวนี้นะ ขออนุญาตอ่านโฟย Destroyer Light นะครับสำหรับการเล่น หนึ่ง เอ สาม เอ แล้วก็ ห้า เอ นะครับ ตัวนี้ออกตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เขาบอกอย่างนั้น แต่จากที่ผมลองชั่ง ผมลองชั่งแล้วจริงๆมันอยู่ประมาณ หก มันมันมีจุดห้ากับจุดแปด เออ อันประมาณ หกสิบห้าจุดห้า หกสิบห้าจุดหก ประมาณนั้นละกัน เส้นผ่าศูนย์กลางลูกนี้อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด มิลครับ แล้วก็ความกว้างเนี่ย สี่สิบสามจุดห้าศูนย์ ก็ถือว่าไม่ได้กว้างจนเกินไป บางทีลูกที่กว้างมากๆ แบบกว้าง ห้าสิบ กว่า หกสิบ เนี่ย บางทีมันลงเชือก ผมว่าเวลาเล่นท่าที่มันซับซ้อนอ่ะมันเล่นยาก สำหรับมือใหม่นะ ผมว่าตอนนี้กำลังดีเป็นเขาเรียกว่า ลูกไซส์กลางละกัน เป็นแบบตัวมาตรฐานละกัน ไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินไปนะครับผม ตัวนี้ระบบข้างในเป็นระบบ pad เป็นซิลิโคน pad สามารถเปลี่ยนได้ก็ซึ่งเป็นระบบที่มาตรฐานอยู่แล้ว ลูกปืนสแตนเลส เค เค นะครับ เป็นแบบ curve แกนเนี่ยเป็น เอ็ม โฟร์ แปด เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็มีตัวเลือกให้ สอง สีนี้ใครสนใจติดต่อที่ร้านเรามาได้เลยราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับผม ส่วนเชือกเนี่ยจะมีแถมให้แค่หนึ่งเส้น ซึ่งมันไม่พอแน่นอนสำหรับคนที่อยากจะฝึกเล่นโยโย่ แนะนำให้ซื้อเชือกสำรองไปเดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้เรามีเชือกสำรองของ Fat แล้วก็ Normal ถ้าเล่นพวกนี้เล่น Fat Normal ก็ได้นะครับผม ชุดละ หนึ่งร้อย บาท สิบ เส้นนะ ถ้าใครสนใจส่วนใครอยากเล่น lube เรามีตัว lube ด้วยของ Curly Sting ตัวนี้ดีมากๆเลย ซึ่งเป็นแบรนด์คนไทยที่เราพัฒนากันเองนะครับผม อ่ะ แล้วก็ผมมีอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าอาจจะไม่ได้รีวิวตัวสเปคเยอะละกัน แต่ว่าตัวนี้มันเอามาขายพร้อมกัน ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Skim Panzer Light ซึ่งมันไม่ใช่แบบแบรนด์โยซีนอย่างเดียวตัวนี้มันเป็น co co กับ อาร์ ทู เอฟ จี อ่าแบรนด์นี้ผมไม่แน่ใจบางคนถ้าเป็นเซนเซียอาจจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่ คือเป็นแบรนด์ อาร์ ทู เอฟ จี เนี่ยเขา X กับตัวโยซีนทำตัวนี้ออกมาจริงๆมันเป็นลูก สาม เอ นะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างแบบนึง นี่ ตัวนี้ ทรงมันคล้ายๆกันตัวนี้มันจะมีความแบบมีความมนมากกว่า คือเกรดทุกอย่างอะใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากแค่แค่ทรงมันไม่เหมือนกัน ตัวเนี้ยจริงๆเขาออกแบบเพื่อมาเล่น สาม เอ มันสามารถเล่นได้ทั้งหมดเลย หนึ่ง เอ สาม เอ ห้า เอ แต่เดิมๆเนี่ยเขามาเล่น สาม เอ พอเป็นตัว Light นะ สาม เอ ร้องเลยสองลูกใช่ไหมมันเปลืองเออเขาเลยทำตัวนี้ให้มันถูกลงสำหรับคนที่อยากฝึกนะ ราคาแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่าคุ้มมากๆ ซื้อไป สอง ลูกเล่น สาม เอ แป๊บเดียวเก่งแน่นอนครับอ่ะตัวนี้ราคาเท่ากัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ผมเหลือ สาม สีเหมือนกันเป็นสีแบบ อ่าผมบอกไม่ถูกนะ มันเป็นแบบเขียวๆเทาๆเขียวๆเทาๆบอกไม่ถูกอ่าแล้วก็เป็นเขียวดำแล้วก็เป็นม่วงดำทองครับ ใครสนใจอ่ะสอบถามผมได้เลยนะ ร้าน BH Spin ของเรา ครับเอาเป็นว่าใครสนใจอยากเล่นโยโย่นะครับ สอบถามที่ร้าน BH Spin ของเราเลยเลยร้านของเรานะครับ มีอุปกรณ์โยโย่มากมาย แล้วก็มีมีโยโย่หลายรุ่นหลายแบรนด์มากๆเลย ตั้งแต่แบบเด็กเล็กไปจนแบบโตเลยสามารถเลือกได้เลย ตามใจชอบว่าชอบแบบไหนหรือเลือกไม่ถูกมาให้ร้านมาให้ที่ร้านของเราแนะนำได้นะครับ เร็วๆนี้ผมจะมีงานวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับผมก็จะไปเปิดบูธนะครับกันที่หอศิลป์ใครสนใจอ่าไม่สามารถไม่สะดวกมาที่ร้านของเรา ไปกันที่หอศิลป์ได้เจอโยจากที่ร้านเนี่ยไปให้ชมที่หอศิลป์กันเลยนะครับผมใครสนใจมาสอบถามกันได้ แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด นี้ผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวผมจะมีโยโย่รุ่นใหม่ของ BH Spin นะครับมาจำหน่าย เปิดตัวครั้งแรกวันที่ ยี่สิบแปด แต่ว่ายังไม่ว่างทำโพสต์เนี่ยกองอยู่ตรงนี้ยังไม่ว่างถ่ายเลยเป็นโยโย่ basic นะใครสนใจอ่าอยากเก็บเป็นคอลเลกชันหรือเป็นแฟนๆเป็นแฟนคลับของ BH Spin อยากได้โยโย่สุด limited นะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ